ชัดไหมเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันของวันที่ สิบสอง นะคะ แต่แอดขอสรุปของวันที่ สิบเอ็ด ให้ก่อนนะคะ ขาดทุนหวยลาวไม่มีแรง <laughs> ขาดทุนหวยลาวไม่มีแรงทำหวยนะคะ ซื้อหวยจังได้จังบ่ถือกว่ะ มาดูกันนะคะของวันที่ <coughs> โอ้ยขออภัยนะคะ ของวันที่สิบเอ็ดเนาะ ของวันที่สิบเอ็ด สามตัวก็เยอะระเบิดระเบ้อเลยค่ะ สามตัวก็เยอะ นับวันยิ่งเยอะขึ้นทุกวันนะคะ เดี๋ยวก็จะลดให้แล้วล่ะค่ะ ให้ไปจับกันเอาเองดีกว่าเนาะในตาราง โอ้ยถ้าแอดไม่จับแอดก็ไม่ได้เขียนลงไหมค่ะ ที่จับจับไปนี่เป็นของตัวเองเล่นค่ะ เอามาดูกันนะคะ เก้าสามเราเข้า ยี่สิบเอ็ด กระดานนะคะ ยี่สิบเอ็ด กระดานนะคะ ร้อยหวยค่ะ เข้าเฮียนี้แหละค่ะ สามเก้าแตกสิบกระดานนะคะ วันนี้สามตัวปังมากนะคะ โอ้ยดูสิ มีทุกเก้าเจ็ดหกเจ็ดนะคะ แต่ไม่มีเจ็ดหกเจ็ด เจ็บใจมาก แค้นใจยังไม่หายค่ะ เอ้า ไม่ถูกก็คือไม่ถูกนะ ไม่แตกสามตัวนะคะ ใครถูกแอดก็ดีใจด้วยนะคะ ทั้งหวยลาว ทั้งฮานอยนะคะ ฮานอยก็แตกระเบิดระเบ้อเลยค่ะ บันเทิงเลยค่ะ วันนี้บันเทิงมากค่ะ อันนี้ อันนี้ไปได้ ศูนย์แปดสี่ บางท่านบอกไปได้หวยไหนมา อันนี้เป็นลาวอานะคะ โอ้ยมันมีหลายหวยเหลือเกินทุกคน จักลาวมิตรภาพจักอะไรตัวมีอะไรค่ะนี่ ลุ้นกันสนั่นอยู่แอดลุ้นทิปแล้วค่ะ พักแล้วนะคะ ก็ตามนี้นะคะ ดาววีเราก็แตกไป ดาวปกก็แตกไป ดาวปกเมื่อคืนนี้สะใจมาก แตกสามตัวนะคะ เมื่อคืนนี้ดาวปก โอ้ย แอดก็หาช่องลุ้นเกือบไม่ทันค่ะ ตื่นมาก็ตื่นสายแล้วยังจะไม่มีช่องลุ้นอีก แตกระเบิดระเบ้อบันเทิงเลยค่ะเมื่อคืน ดาววีเบิ้ลอีกแล้วนะคะ ดาววีเบิ้ล โอ้ยสะใจอีชอยนัก ดาววีนี่ แอดชอบมากค่ะ แอดชอบเล่นดาววี ยิ่งเข้าเบิ้ลเบิ้ลนี่ โอ้ย เอ้า ตามนี้นะคะ ก็ตามนี้ล่ะค่ะ ตามที่ให้ไปนี่แหละค่ะใครชอบที่แอดจับให้ก็ตามใครไม่ชอบก็จับเอาในตารางนะคะใครไม่ชอบจับเอาในตารางสามตัวโอ้ยหลายค่ะพี่น้อง โอ้ดูสิวันนี้ยิ่งเยอะค่ะ <laughs> เจอฮานอยยิ่งหนักทุกคนฮานอยยิ่งเยอะ เอามาดูกันนะคะมาดูกัน เล่นทั้งวันของวันที่สิบสอง สิบสองมกราคมนะคะวิ่งรูดแอนให้ไปที่เก้าสี่นะคะจับคู่แปดสาม แปดสี่แปดห้าเก้าสามเก้าสี่เก้าห้านะคะ หกสามหกสี่หกห้านะคะกับหัวศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า เห็นแอดวงไหมคะแอดวงเก้าห้าหกห้าแอดชอบส่วนตัวนะคะแอดจะไปดาววีด้วยนะคะไปวิ่งสองเจ็ดด้วยไปเบิ้ลด้วยแล้วก็ไปตัวนี้ด้วยนะคะ ไปเลขตัวเองด้วยโอ้ยหลายตัวค่ะบ้านนี้ ก็เล่นหลายตัวค่ะแอดเล่นหลายตัวใครชอบยังไงก็ไปอย่างนั้นนะคะดาววีแอดให้ไปที่เจ็ดสองเจ็ดเบิ้ลนะคะโอ้แอดตามเบิ้ลทั้งอาทิตย์และอาทิตย์นี้นะคะเบิ้ลยังไงก็มาค่ะดาวโปกนะคะสี่สองเบิ้ลนะคะให้ไปซี่สี่สองเบิ้ลโอ้จะมาเบิ้ลไม่ไม่รู้ สองสองสองสามสองสี่สามสามสามสี่นะคะแอดเห็นมันมาสี่สองอย่างนี้เนาะแอดก็เลยให้เลขแอดไปเลยค่ะสี่สองนี่นะคะ เห็นหวยมาอย่างนี้นะคะ ก็ตามนี้ละค่ะแอดก็ให้ตามนี้นะคะดาววีนี่แอดชอบนะคะ แอดจะไปดาววีตัวนี้ด้วยหนักๆโอ้ยความชอบส่วนตัวนะคะทุกคนความชอบส่วนตัว เออหวยเจ้ายมะ อันนี้น้ำข่อยเด้ ไม่ใช่เห็นบอกว่าแอดไปหนักๆแล้วใส่ บักคักได้ห่วย แอดชอบเฉยๆค่ะชอบเฉยๆไม่มีอะไรนะคะ แค่ชอบนะคะ สำหรับเก้าห้าหกห้านะคะ สามตัวในตารางมีเก้าห้าแปดศูนย์สามเจ็ด เก้าห้าแปดศูนย์สามเจ็ดนะคะ เก้าหกห้าแปดศูนย์สามเจ็ด จับในตารางแปดชุดตามสูตรนะคะเก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์สาม หกศูนย์ห้า หกศูนย์สาม เก้าแปดห้า หกแปดห้า เก้าแปดสาม หกแปดสามนะคะเจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดแปดห้า เจ็ดแปดสามนะใครไม่เล่นวิ่งลูดนี่เอาวิ่งลูดมาทุ่มใส่สามตัวแทนนะถูกก็ถูกไม่ถูกก็ โดนกินทอนตัว เอ้าไอที่ติ๊กให้นะคะที่ติ๊กให้นี่ก็เป็น ตัวที่แอดตามเหมือนเดิมนะคะที่บอกนะคะเผื่อบางคนไม่ชอบด้วยมันไม่ใช่ตามสูตรนะนี่อันนี้เป็นเลขตามของแอดนะคะก็มีมาบ้างไม่มาบ้างนะคะ แต่ส่วนมากก็พอได้เนาะ ก็แล้วแต่ช่วงค่ะ ถ้าช่วงมาก็มา อันนี้พวกนี้ก็ตามสูตรจับนอกกรอบให้นะคะ นี่จับนอกกรอบตรงนี้ให้นะคะ นี่ก็มาเป็นพวกนี้ค่ะ เจอตัวไหนก็จับให้หาม ถ้าเลขมาหามแอดจับไม่ได้นะคะ ถ้าตามสูตรไม่มาตรงนี้แอดจับไม่ได้หรอกค่ะ แอดก็โหขนาดแค่จับในตารางบางบางเลขแอดยังลืมนะคะ นอกจากจะมาตามสูตรนะคะ ถึงจะทำให้ได้สามตัวที่มีหามนะคะ เราไอ้ดาวีนี่ก็ออกหามบ่อยๆนะคะสามร้อยหกสิบห้าวันออกหามสามร้อยหกสิบวัน อีกห้าวันเป็นเบิ้ลหรือเปล่า ออกบ่อยมากค่ะ ออกหามบ่อยมากสองสองเก้ามันโอ้ยมาเถอะคืนนี้ศูนย์ห้าเก้าเด้อ ห่วยมีเวลาในนี้นั่นเห็นไหมหนุ่ม มาเถอะศูนย์ห้าเก้าคืนนี้ ล่างก็เป็นสองเจ็ดไปเนาะ ไม่สองเจ็ดก็เป็นเจ็ดเจ็ดสองสองไปซะ ดาวีโอ้คืนนี้แอดหวังดาวีมากค่ะ มีทุนได้หมานหน่อยนะคะหมานหน่อยมากวันนี้หมานหน่อยมากมีทุน โอ้ยไปใต้ลาว ได้หกสี่ได้หนึ่งสี่หกตัวล่างมาก็ขาดทุนค่ะโอ้ก็ยังดียังขาดทุนนิดนึงเนาะ ยัง ยังไม่เสียเยอะเท่าไหร่ โอ้แอดไม่ได้ตัดเล่นเก้าเจ็ดเลยค่ะไม่ได้ตัดเลยเนาะเลข มันหลายตัวค่ะทุกคนถ้าจะเอาสามตัวไปตัดสองตัวก็ไม่ไหวนะคะ แอดก็ได้ไปแต่สามตัวค่ะไม่ได้ตัดเช่นเดียวกันนะคะเจ็ดเก้าหกเก้าโอ้ยเสียดายค่ะ เนาะดวงมันจะไม่ถูกคนมันจะถูกซื้อตัวไหนมันก็ถูกอะค่ะมันไม่ถูกจริงๆอะ โอ้ยหวยอะไรออกเจ็ดหกเจ็ดห้ามันนี่ออกแต่แนวเลขหาม โอ้ยตกใจหมด โอ้มีส้มด้วย
ข้างหลังไม่มี
กินยายัง เป็นไข้กันทั้งบ้านแล้วนะคะ ขออภัย เมื่อกี้มัวแต่คุยเรื่องยาอยู่ เอาค่ะก็ตามนี้นะคะตามนี้ก็ดูเอานะคะตามสูตรเลยใครชอบยังไงตัวเจาะใครชอบแบบไหนก็ไปแบบนั้นนะคะ สามตัวก็เยอะค่ะสามตัวเยอะหน่อยค่ะไม่ชอบที่แอดจำให้จับในตารางได้เลยบางทีแอดหาไม่เจอเหมือนกันค่ะ หวยออกแล้วถึงเห็นนะคะเหมือนสี่เก้าเปลี่ยน โอ้ ดีนะยังได้ บางทีคนอื่นบอกนะคะแอดถึงเห็น อยู่กับตัวเลขเยอะตาลายค่ะ ก็จับดูเอานะคะจับดูเอา ก็ขอให้หมานขอให้เฮงนะคะ เดี๋ยวใกล้วันหวยออกแอดจะไปจุดธูปสิบหกดอกทุกคนเดี๋ยวจะเอาธูปหวยไปไปจุดด้วย เอาแล้วพวกเจ้าหวยไทย มีแนวทางเป็นร้อยเนี่ยค่ะทีนี้เลือกเอาเลยค่ะ แอดก็จะไปตัวไหนไม่รู้ ยืนงงอยู่ในดงเลขค่ะช่วงนี้ ใกล้วันหวยออกแล้วนะคะ ไม่ถูกหวยลาวงวดเดียวหมดกำลังใจ โอ้ยถูกหนึ่งสี่ก็ขาดทุนเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะลาไปก่อน สวัสดีค่ะขอให้โชคดี